ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง นี่ก็มาพบกับช่องบ่าวสุขคือเก่าพี่น้อง วันนี้เพิ่นมาส่งเพิ่นมาส่งปูนเนาะพี่น้อง ปูนเราสั่งเจ็ดสิบกระสอบ เป็นปูนแดงเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราสั่งมาก็เพื่อสิมาเททาฝั่งนี้เนาะ ทุกคน นี่เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาแปลงท่าเนาะ แต่ว่า <laughs> อันนี้ เราลืมเอาจกมา เฮาฝากมาอันนี้เด้อพี่น้อง รถปูนเขาโทรมาบอกว่า ปูนฮอดแล้วบ่าวสุกก็ฟ้าวมาเอาอันนี้มารับเนาะ เอาไม้มาห้องไว้เพราะว่าเพิ่นบ่มีไม้เด้ เราต้องเอาไม้ห้องไว้ก่อน แต่จะตื้อขามเมื่อเอาจกจกอยู่เฮือนหั้นสองดวงพู้น มันจั่งสิได้ขุด ตอนนี้คนก็ยังบ่ทันมาหลายเนาะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่พี่น้องประมาณแปดโมง แปดโมงเช้า ก็ต้องข้ามเอากันเนาะ มันอยู่คนละฟากมื้อนี้
พุดกินขี้เด้อ เจ้าสั่นไหน
ถ้าฝั่งนี้น่าจะบ่เปลืองปานใดเนาะเพราะว่า เราบ่ได้ขุดลงลึก ใส่เทแล้วก็อันนี้เด้อว่ามันบ่มันบ่ชันปานใดเนาะ ทุกคน นี่ มันบ่ค่อยชันเนาะถ้าฝั่งนี้ฮะ มันเนินไปเลย เดี๋ยวเอาส่ำทางตัวนี้เด้อ
หลานแห้งเจ้า จำลงเลิกนะ เขารู้ลงเลิกอยู่แต่ว่ามัน
ดินแก่นนะตัวนี้ แต่ว่าหน้าฝนนี่แบบมื่นมื่น มันบืน เดี๋ยวว่าสุกถาเอา หมอไปเอาจกก่อนเนาะ จั่งสิได้ขุดนำกันเพราะว่า มันบ่มีจก มีแต่ลั่ว แนมไปท่าฝั่งนางงามมาดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่นี่เด้อสิถ่ายให้เบิ่งทางท่าแถวหมู่บ้านก่อน มันอดเนาะมันอดหลายปีนี้ มันเซาโยดอะบ่คือแต่กี้แต่กี้โยดโยดเลย ท่านั้นก็อดนะแต่กี้แฮ่งโยด
ผ่านซาติกินออก
ท่ายังแต่ท่าเบื้องนั้นเนาะยังโยดอยู่ เบื้องท่าหลวงพู้น ก็เริ่มอ้นแล้วเดะมันมีกกอะนะกกน้ำแก้วเห็นบ่พี่น้องในหิม หิมทางท่านะ มันไหลมาเป็นนะมัน มันเป็นเลยน้ำท่วมมันก็บ่ตายเนาะมันก็ จับดินอยู่ ຝັ່ງນີ້ກໍມີກົກໝອກກົກໄມ້ນ້ອຍໆແນ່ໆມີເບິດເນາະ
ຕັ້ງເສົາໄຟ ส่วนดอก เอาเถอะ ฮะ ตั้งเสา
ແລະຕອນນີ້ເພິ່ນກໍເອົາປູນລົງໃຫ້ເຮົາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຈັດສິບສອບ ໄປເທົ່າບັກສູງໆມາໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງພຽງຫົວເຂົາເລີຍ ແຕ່ວ່າໃນກ່ອງຄືຊິແບບ ອັນນີ້ ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເຮົາຖ້າຝັ່ງນີ້ເຮົາຊິບໍ່ເອົາກວ້າງເນາະເຮົາຊິເອົາ ເອົາກວ້າງສ່ຳປະມານເຫຼັກ ວາຍ ເມດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ້າຝັ່ງນັ້ນກໍມັນຊິກວ້າງເຮົາໃສ່ລົດຈົກຈົກເອົາພີ່ນ້ອງ ລົດແທັກເຕີ ລົດอิหยังวะ เอฟ ซี บอกอยู่นะ ລົດຈົກນະ อิหยังวะ ยาแหละ ใส่รถอันนั้นจกเอาเนาะพี่น้องรถจกนะ มันก็เลยกว้างแล้วก็มันก็สิเปลืองเนาะ <laughs> มามื้อนี้เราใส่คนขุดเอาเนาะพี่น้องแล้วก็สิเอาเสลียงน้อยหนึงขุดออกน้อยหนึงแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อนเทเนาะแล้วก็เฮ็ดคานเฮ็ดหยังเทเลยเนาะพี่น้องวางนี่โดยบ่ต้องมีแบบว่ากันเจือนกันโยดกันหยังเนาะพี่น้องมีแต่อันนี้เลยเพราะว่าถ้าฝั่งนี้มันมาตรฐานอยู่แล้วเนาะบ่โยดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเพราะว่าแปลวเบื้องนี้มันมันมันน้ำบ่ไหลเลยเนาะมันแม่นมันบ่แม่นแปลวน้ำเลยพี่น้องเฮาจักสิว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคนพื้นที่หั้นนะเฮาก็อธิบายให้เป็นภาพบ่ได้ไปไปเบิ่งในอันนั้นก็ได้ <laughs> คือน้ำมันจะไหลแรงอยู่ฝั่งเบื้องนั้นเนาะมันสิน้ำเซมันสิคดจั่งซี้นะจืดๆๆแล้วน้ำมันก็สิไหลไปทางหั้นเห็นบ่พี่น้องนี่เด้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุขสิอธิบายเนาะแม่แม่น้ำเซมันสิเป็นเลขแปดโค้งจั่งซี้เนาะคือเวลาตอนมันโค้งน้ำไหลมามันก็สิมาตำตรงนี้เนาะตำอันนี้อาจลายตาหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเราซูมไปกล้องมันสิบ่จับมันตำนี่มันก็โค้งมาปึ๊บมันก็ไหลซื่อเลยฮอดฮอดบ้านบ่าวสุขมันก็ไหลซื่อเลยแล้วมันก็ไปตำบ่อนอื่นอีกเห็นบ่คือบ่อนนะพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ
อยากจะรู้เลยจะเพื่อน
ทรายมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ยมาติดๆกันเลยเนาะแบบไวอีหลีเออเออเออพอดีละเอาลงเลย เออเออไหลลงนี่บ่จักยาวเนาะพอดีสวนง่าย
คือเอาผ้าเอาไงหัน
ถือไปเอาผ้าออกดีสมผ้าโอ้หมอสิเนาะโอ้ทรายรถใหญ่พี่น้องเอ้ย ໂອ້ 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 ຖ້ວມປູນແລ້ວເນາະ ມັນພື້ນທີ່ມັນແຄບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິໄປເທບ່ອນໃດ ຄັນຊິເທເບື້ອງນັ້ນກໍຢ້ານມັນເອົາຍາກເນາະ ຕ້ອງເທໄກໆແຖວນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄດ້ສວນສຳບາຍ ໄດ້ສວນລົງເລີຍ. ໂອ້ ສວນແຕບສວນ ມື້ກິນເບຍຄືດູຫຍິນແທ້ <laughs> ມື້ກິນເບຍໄດ້ຍິນເອົາຍິນເອົາເນາະ. <laughs> สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบกว่าคน สิบสองคน ไม่ได้เอาค่าตั้งกล้องมาตั้งนะ อันนี้ส่วนน้อยมันมันบ่ค่อยมีจกเนาะพี่น้อง คือจก จกเฮาบ่บ่ค่อยครบซุเรือนหั้นนะ บางเรือนก็บ่มีจก <laughs> มีอยู่ดอกมันหักอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นไปขุดไร่ขุดนาเพิ่น เอาแต่หลัวมาเอาเสียมมาเนาะ จกเฮามีสามอัน เด้จกน้อยนำ แป้งน้อยเดียวดอกพี่น้อง แก่นเป็นแก่นเนาะ เทบอลแก่นแก่นเด้อนี่บ่ดีกว่าบ่ <laughs> เออ
มันสูงอ่ะ
เนาะ
มันเที่ยง จะบนดุมให้มันน้อยหนึ่งเกยเกยขึ้นมาเลยก็ได้ โอ้
ขุดเด็กไป ตัวนี้เราบ่ขุดลงก็ได้แปลงเอาเนาะเขาว่าเนาะ
ขาดจะหน่อย
อืม มันจังแก่นดิ
ขุดมัน
จังหับปูน
บนนี้มันก็ยุดไหลเลย
อืม
บ่รถจากรถนี่
ก็บ่ได้สั้นท่านี้ฮะ ท่านี้ได้ขึ้นสำบายรถข่อยบ่ได้บืนนะท่านี้ มันเนิน ตอนนี้เราก็ไปซื้อน้ำเนาะ ให้ยอกับหมอไปซื้อน้ำ โอ้จอกอันเท่าไหร่ฮะ
สิบพัน
โอ้พอดีได้จอกใหม่
อันนี้เอาเงินให้อีตีบให้มันสิบพันเด้อ
เออ
เออมีบัตรมา
โอ้
ให้มันสิบพันเงินถึงเดือนสิบหก
เออเออ
อืม
เอาลงไปพุ่นเอาบ่ได้ซื้อน้ำแข็งบ่
แถวบ่มีหำ
โอ้น้ำแข็งบ่มี อ่าจบแล้วน้ำเป๊ปซี่บ่มีน้ำแข็งพี่น้อง ຜູ້ໃດຢາກກິນນ້ຳມາພີ່ເດີ້ ເອົາແຕ່ເຕີໄປย่อน้ำมาพี่พี่น้ำมาปรุงไว้นี่มากินอยู่พี่นี่ลุ่มพี่นี่มาปรุงไว้นี่เป๊ปซี่บ่เย็นโอ้ทำมาว่าเนาะลุงทอง
ใช่แต่ว่าอาศัยว่ายามเช้าเนี่ยครับอากาศหนาวเนี่ย
อืมนี่แหละปรุงไว้นี่แหละจะกินง่ายพอดีเลยนี่
มึง
ล้างในเด้อจอกใหม่ๆได้บ่ทอดมียางเลยอยู่
ยังสุกนี่นี่บ่
เออล้างแน่ก่อนสิกินจอกใหม่
พวกฝรั่งคือนักเตะพวก
ไปบางทีไปโดดดังวัดคุณไว้ฮะ
เออ
เอาจุ่มนึกเสะฮะ
อืม
ห้องน้ำแม่ของห้องถึงแล้ว
ไปหาสูบเจอมาอ่ะไม่ว่าเด้อหยอลูกมืออาเบียนโพดไปเบื้องเหือโพดมันน่ะบุคุณ
อืม
มึงจักความไม่ไก่นี่เพราะมันเมื่อแกโคเลยมันออกมา
มื้อนี้คนเฮาหลายเติบเนาะพี่น้อง
เออ
ใกล้สิแล้วแหละยังน้อยหนึ่งแล้วก็สิขุดแล้วก็สิเฮ็ดห้องเอาเหล็กมาวางใส่เนาะมื้ออื่นจั่งสิได้เทพี่น้องเอ้ย
แห้งดึกไปดึกไปได้ไปไหน
เออคันเราขุดเลยมันเลิกเลยเออเจ้ายังสิเลิกไปเทิงนะจะยังสิได้ขุดหลาย
อย่าไปก็ดิบดิบบักจกบักจกว่าอันนี้บักเดียวหัว
เจียนเอาหน่อยหนึ่ง
มันมาคุดง่วนกันนะเนาะ
เออนี่แล้วหัว
ซ้ำฮอดเทิงแฮ่งเลิกขึ้นเลิกขึ้นเลยเด้อ
มันไปเขือไปเขือเพื่อท้องขึ้นมา
พูนคันอยากพูดเลิกผูก
อืม
นี่ยาขอไปตรงอย่าสั้นต้องอันนี้ยังเจ็บเลยเนาะ
ถมใส่ขึ้นก็ได้เอาน้ำมาหดเอา
เจย
เจ็บลงเนาะ
สั้นโลกมันก็ให้วีกโลกแต่ว่า
หัวอะไรเนาะต้องมาจุก
อาจว่าเรื่องใกล้บุบูหันคัดซ้ำกันกินมันยากใจ
ไอ้พอใกล้อ่อนไปหนึ่งถึงหักถึงกันเออตีนาเดียว
หอยอาจะนั่งเบิ่งได้ติถ่ายคลิปแต่เฮิงน่ะมันจะเฮ็ด
ไก่ไก่มาจ้อยว่าไปเตะ
บ่อยกองจับกัน
<laughs> เออเห็นว่าถ่ายคลิปอยู่ดิเฮ็ดได้ติ
โอ้ยบ่เห็น
น้ำเว้ย
มาแล้วเราไปได้ทีนะพ่อตัวนี้
จอย
มาครัว
คนไทยอีก
ขาหน้าโพกกับมะเนาะ
ถามครัวมาไทยนะพ่อนี่
ไปสิน้ำเฮา ไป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 ดินน้ำเฮาเว้ยตีน้องแหงดูว่ามัน
มาเลยติ
แม่มันมาบ่แพ้ไกล
ย้อนเห็น
ออกไก่ไอ้อยู่ครัวไอ้เด้
ส่วนออกไปทางข้าง
แค่หูเพื่อเด้อตัวอีก
จง จงเขาอยู่ครัวไอ้เด้บางแห่งเขามาตียังไงท้าต้องท้องตี
เออเออ เข้ามาที่ผิว
เออ
ไปที่ดินน้ำคุณมาอื่นเถอะ
ดูว่ามันอันนี้เปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเปลี่ยนกันเฮ็ด
โทษเสียพอมาตีเด้
คนนั้นคนละเล็กคนละน้อยเอาก็ได้เอาเองเนาะ
กูบ่โทษ กูบอกก่อนเพราะว่าเราสิน้ำได้ไปได้ผมว่าอีเลย
ถ่ายถ่ายจันทวกมันนะ ถ่ายจันทวกเนาะ
พ่อบ้านเพิ่นก็มาคือกันเด้อพี่น้อง
สัตว์เข้าไป
เด้เพิ่นจะไปเวียกเด้อพ่อบ่ต้อย
ไก่มันเข้าเราเขียว
เพิ่นส่งบ่ต้อยมาแทนเนาะมื้อนี้
ก็เลย
<laughs>
ถามอยู่แล้ว
สบายดีเด้อ
ก็เลยมาถามครัว
ส่งลูกมาแทน
แต่คือบ่พอใจนี่คือสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
หายเลยอ่ะเพิ่นเต็งนี้เขาคือนี่
<laughs> ທ່າຝັ່ງນີ້ເປັນທ່າຝັ່ງບ້ານນາຂາມເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ ອ່າ ບ້ານເຮົາຈະເຮັດທ່າຕະຫຼອດເນາະ ເພາະວ່າບ້ານນາຂາມເຂົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຂ້າມໄປບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ ບ້ານເຮົາຕ້ອງໄດ້ເຮັດ ຄັນ ແບບວ່າ
หมอ บ่ได้เรื่องนะบ่ใกล้มันดอกมันหักโจก
ບາງຄົນ ອາດຈະຄິດວ່າ ຄືບໍ່ໃຫ້ບ້ານນາຂາມມາຊ່ອຍຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນອັນນີ້ເນາະ
นั่งอีแหละ
ມັນຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາເຮັດເອງ ກໍໄດ້ ເນາະພີ່ນ້ອງ
สู้เอ้ยบ่ได้เรื่องเลยสู้เอ้ยนั่งอีแหละสู้
ไก่เห็นแม่ยังไม่ตีไก่หน่อยไก่ว่าไว
ນັ່ງໃນອາ ຖ່າຍຄລິບບໍ່ທັນຈົບກໍ ນັ່ງເດ້
เออนั่งอีแหละมึงแน่นี่
ເອີ
มันสูกันไปตีไก่ก่อนวันนั้น
เปลี่ยนอีตีม
อันนี้ว่ากูเอามาเผื่อซื่อๆนะ
ที่คือข้ามมันบอก ไก่ตัวง่ายๆหนึ่ง
แล้วแต่ในนางคนสองคน
ไก่ก่อน
ແລ້ວມາແຕ່ໂຕບໍ່ຈົກເອົາຫຼວມາ
ไก่น้อย
ຝັ່ງນີ້ເຮົາເທບໍ່ກວ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວໄວຢູ່ ບໍ່ຄືຝັ່ງນັ້ນເນາະ ຝັ່ງນັ້ນໄດ້ເຮັດອັນນັ້ນອັນນີ້ອີກເບິ່ງຕິ
เลิกขึ้นเลิกขึ้นเนี่ยมึงมาเลิกกันเลย
ຖົມເອົາ ຖົມເອົາກໍໄດ້
นี่พวกขากมาเบาก็ได้
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຮົາເອົາຊາຍມາ ມີເຫຼັກຫວາຍມີດນຳເນາະ <coughs> ນີ້ບ່າວສຸກກະຖາງອັນນີ້ໄວ້ເພື່ອວ່າໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເອົາອັນນັ້ນມາ ເອົາຫີນມາ ຄືບ່າວສຸກສັ່ງມື້ວານນີ້ ອັນນີ້ຊອງ ແລ້ວກໍຫີນຊອງເນາະ ພໍດີບ່າວສຸກມື້ນີ້ຊິຍົກເລີກເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນເຫຼືອພີ່ນ້ອງ ຊິຍົກເລີກຊາຍກັບຫີນຢ່າງລະລົດເນາະ ບ່າວສຸກແຊັດບອກຮ້ານເຂົາເຂົາເຈົ້າກຳລັງຊິຄືນເງິນເນາະ ແລ້ວບ່າວສຸກຊິບອກວ່າໃຊ້ເງິນເທົ່າໃດເນາະ ຈະສັ່ງມານີ້ ຖ້າເພິ່ນຍົກເລີກແລ້ວເພິ່ນຊິຂຽນບິນໃໝ່ມາໃຫ້ບ່າວສຸກ ແຕ່ວ່າທີ່ບ່າວສຸກຈ່າຍໄປຫັ້ນ ສີ່ລ້ານແປດແສນເກົ້າສິບຫ້າພັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍົກເລີກຊາຍກັບຫີນຢ່າງລະລົດເນາະ ຊາຍຊາຍລົດຫ້າແສນ ແລ້ວກໍຫີນລົດເຈັດແສນເນາະ ຫັກອອກ ດຽວຖ້າເພິ່ນຂຽນບິນໃໝ່ມາເນາະ ມັນຊິໃຊ້ເທົ່າໃດ ປູນນີ້ແມ່ນເຈັດສິບສອບ ຖາມວ່າເຫຼືອບໍ່ ເຫຼືອເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແນ່ນອນ ບ່າວສຸກຊິເອົາໄປຝັ່ງນັ້ນນຳ ເພາະວ່າຝັ່ງນັ້ນຍັງບໍ່ແລ້ວ ຍັງເກົ້າສິບຫ້າເປີເຊັນເນາະ ແຕ່ວ່າຄັນເຫຼືອກໍໜ້າຈະເຫຼືອຢູ່ດອກ ເພາະວ່າໄກວ່າເຫຼືອໄປຝັ່ງນັ້ນກໍໜ້າຈະເຫຼືອເນາະພີ່ນ້ອງ ຢາກค้นค้นขามอีกแล้วนี่ <laughs> ເຫຼືອກໍໄວ້ເຮັດແນວອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດີກວ່າມັນບໍ່ພໍ ມັນບໍ່ພໍແລ້ວມັນຍາກ ເຂົາຈະມາສົ່ງຫັ້ນນະ ເຮົາສັ່ງເຜື່ອໄວ້ຊະ ໄປພີ່ນ້ອງເຮັດຊ່ອຍກັນເນາະ ປ່ຽນກັນ ຄົນລະເລັກຄົນລະນ້ອຍກໍແລ້ວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນເຮົາຫຼາຍເນາະ ມື້ນີ້ປີໃໝ່ກໍບໍ່ບີບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຄາວຽກໄປ ອ່າ ໂຮງຮຽນບ້ານນັ້ນນະ ໄປຊື້ຂອງໃຫ້ອັນນັ້ນເນາະ ກໍ ເລີຍບໍ່ໄດ້ ມາ
เอ้าโจกดามโจกดามอันนี้
มันจะได้พูดลงมาเลยลงเลยได้เนี่ย
ว่าอยู่ ปลาที่ตัวเฮาขุดขึ้นมาบอนเทิงนี่พี่น้อง บอนนี้อยากกินแกนแกนอีหลีร้อนเนาะนี่เนาะพี่น้อง บอนคู่ตัวนี้ <coughs> เฮาสิขุดบอนคู่ตัวนี้ออกนำ พอบ้านบ้านนาขามเพิ่นก็มาเบิ่งน้ำเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแบบว่า ดินบอนแดนหั่นเด้ มันเป็นแดนของ อ่า มันเป็นดินอิหยังก็เขาจะว่าอิหยัง ดินร่วมเนาะ แถวนี้มันเป็นดินร่วมหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นดินส่วนบุคคล ส่วนที่หัวข่อยซาอาโป
มาแล้ว
แม่จะเอาไป
แก่นไปเบื้องนั้นเนาะ
นี่ก็เอาออกก่อนนี่ลูก
อืมอืมยามฝนมันมืนแบบนี้ฮะ <coughs>
เขาก็อยู่ก่อนตียามฝนจะมาเห็ด
มันจะอ่อนเนาะ
กูสบาย
ยามฝนมันจังบ่แก่นเนาะลุงทอง
จูไว้ก่อน
ยำพ่นกับยังคือกันเผ็ดสุดเลย
แฮ่งเปื้อนเนาะอ่า
เสียงมันหัว
บาน
เนื้ออยู่เพื่อนห้องกัน
ตีบๆยับออกมาหันสิถ่ายเบิ่งท่านี่เออ
อยู่เพื่อนห้องกัน
<coughs> มื้อนี้ก็บ่เมื่อยปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามัน <coughs> มันห่มมันบ่แดดเนาะ
กูตะลายอยู่แล้วล่ะวะ ไปใส่เขาพี่พี่บ่พอจะพอ
เนี่ยเอาเสือเอาเด้อพวกนี้ว่ะ
มันบ่ค่อยห่มพี่น้องติทางลุ่มเฮาแล้วเบิดแล้วเนาะ
ไอ้เนาะอยู่ว่าหมดแล้วเป็น
นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องความกว้างความอันนี้ก็ประมาณสองเมตรกว่าหาสามเมตรนี่แหละตามเล็กว่าเมตรเนาะฮอดตอนนี้ได้
มาให้ที่ผู้พันหนึ่ง
บ่มีการโค้งเลยพี่น้องเพราะว่าทางนั้นเป็นดินส่วนบุคคลเนาะดินแบบดินรวมมันมีแต่ซ้ำนี้ฮอดนี้เนาะแต่นี้ฮอดฮอดฮอดทิมหัวตัวนี้เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ว่าดินฝั่งนะมันเป็นดินดินส่วนบุคคลนะเป็นดินสาตีบเนาะนี่เด้แม่เพิ่นให้เฮ็ดใส่เลยเนาะเพิ่นใจดีใจดีทำบุญให้ใส่สบายสบายโดยบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะว่าติบัดเทื่อไปให้ทุบออกบ่
มันจะทุบออกเอ๊ะจะสิตายมันสิแล้ว มาถูกออกแล้วเพิ่นสิปลูกกระโพดใส่อันนั้น
<laughs> เพิ่นสิปลูก <laughs> เพิ่นสาเสเพิ่นบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังเพิ่นก็ให้เทเนาะแม่สาวตีบ
ยังพอเงียบเงียบ
โอ้ติโต
โจ๊กกูได้ไปเอาโจ๊กจะมีแล้วนะ มันนอนกันตุบๆอยู่
ตัวเจ้าของก็ผ่านนี่เด้อนี่ <laughs> ง้อพี่น้องเอ้ยขุดบางอย่าง
หมอแต่มือจุกกู
<laughs> กูกูขุดยังบ่เห็นเลยนี่อ่าพี่จีบ <laughs>
ตุบอยู่เจ้ายังบ่เห็น กูได้กินแล้วกูไม่ได้ไปมาจุก
คักเนาะ <laughs> <laughs> ขุดกว่ามันแก่
บ่เป็นคนย่อมโจ
บ่จกมันอ่อนนะ
นี่มันมันอันนี้มันเอง
จกมันอ่อนบ่แข็ง
ขุดซ้ำนี่มันสิงอ
เจ้าของมันมันหมักเงาะคือเจ้าของ
<laughs> อะไร
บ่บ่ว่าอันนั้นจกค่ะมันงอ
อ่าโพดจัก
เจ้าของ
<laughs> โอ้แก่โตบ่ขึ้นอาเอ้ยแก่โตบ่ขึ้น
แต่เนี่ยมันก็ฮ่าจุกกู
บ่สุขุดจนจกเงาะโอ้จกนี่บ่ได้เรื่องเด้อ
ไงมามันเนี่ยมาเปิด
บ่ทนบ่แทนอิหยัง
เนี่ยมันมาฮ่าจุกกู
<laughs> ที่แรกว่าจกไผจกไผเอ้าจกไผบ่ก็จกกูนี่หว่า อืม
ไปถึงแก
<laughs> ว่าจนน้ำตาออกตลกเนาะขุดขุดขุดไปขุดมาขุดบ่เห็นน่ะนะเดี๋ยวก็ขุดเลย
ว่าอายุมันคือดังตุบตุบแต่เรื่องความเองกูนำแล้วกูแนบยกอ่ะ
<laughs> ตั้งตุบๆ
เอาลงมาอีกที่ต่อยหล่อๆ
หลังจากนี้เราก็สิขุด ขุดแคมขุดขอกมันเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นคานมัน
มาข้าวปูนมาให้เฮ็ดห้องน้ำเพิ่นสิคนแล้วให้คัก
ให้เรา
เออ
คนชั้นใหญ่
เราก็งานจะตัวจะว่าโอ้ย
ไป ฉันขี้ข้าแล้วบอกเองจะครับ
เขาบอกพอทบานเป็นว่าอียาเย็บปูว่ากับปูก็สนุกกัน
อ๋ออีห่าอยู่ท่าหน่วย น่าจะบอกว่าอย่างไร
ตีตัวนี้เพราะเห็ดคือบ่มีแห้งนี่มันก็บอกให้ผัวมึงอยู่เฮือนแหน่ผัวบ่ซ้ำเสาให้
ใส่หยิบยังมาสับสองสับสอง
เลขไทยจะออกแล้วมื้อนี้
เขาเจ้าส่งเลขไทยมาบางอย่าง
เลขหยังเอ่ยไทย
แปดหกแปดสองกับเจ็ดหนึ่งไอ้โมงไปสอนขึ้นนี่
หกแปดสอง
ซื้อสองหกน่ะถือได้แต่ว่าถือบ่ได้หลายมา
น้าเด็กรอหาที่จานก็สาวตัน
หืม
ถือบ่ได้หลายมา
อ๋อ
เอาโหด
เฮ้ยซื้อ
มือเศร้าเด้อ นี่บอก บ่ขอร้ายดอกขอสองกวดพ่อ
จะสิให้เขาซื้อบ่จะเอาเขาบ่ซื้อ
เฮ้ยไหนสองละ
พวกค่ายว่า
ขอร้ายก็ยันมึงบ่ให้ได้ขอสองกวด
วัดเครื่องสารู้ของนี่
บาทอันนั้นนั้นเบิดสองกว่าต่อเองเหรอพ่อ เบิดสองกว่าสิต่อเองเหรอ
ต่อใกล้ต่อใกล้ดิ
มันยากแต่สักนิด เออ อยากแต่บัตรสิลงมือนี่
ถ้ามันได้ถ้ามันได้ตังค์นะมันก็เบิดได้นะ
<laughs> แต่อยากช่วยพ่อเน็ต
เขาไปสองสามสองเลย ถือว่าเป็นลักนะวันนี้
ท่านตั้งมาตั้งกินเบียร์ซื้อน้ำแข็งมาโดดสอบหนึ่งมาตั้งใบโดดสองสอบ
พ่อมาแพ้สิมาปลูกกูจะซื้อมาแล้ววะ ไอ้ติ๊บพันหนึ่ง
ซื้อว่าไปละลายโหลดอีตีไม่ให้กินเบียร์กูมึง
โอ้หัก
กูท้องมาแล้วบอกคายหรอกวันนี้หายไปติดหน่อยที่ท้องแล้วมา
ช่วงนี้โอ้หักไอ้สอง
ใช่
แม่กินเบียร์
โอ้ยโอเคที่นั่นบ่เคยมีแฟน ได้มามึงมึงก็
เซ็ง ตัวไอ้เพศมึง
โอ้
โอ้เฮ้ยเอาเงินมาให้
เออ
เอาไก่มาเสาะมาจ้ะ
หาอีกสองชั่วโมง
แรงพูน
เจ๊น้อยเจ๊น้อยเมื่อไหร่อยู่ร้านเจ๊น้อยสิไปหา
มาทันแล้วได้หนุ่ม
หมักจ้อย
บักจอยบักจอยเอาไก่มาซ้อม เอามึงตายมึงตายมึงตาย โอ้ที่ตัว หันเอาใส่หันตี มันจีอ้วยจะได้แบบนี้ เอาคนเดียวหันมันอันนี้สบายกว่า เออ <laughs>
อีสัตว์อ๋อ
ยังก็อา
อีสัตว์อ๋อ
ขี่สัตว์ อ้าจนขี่สัตว์เนี่ยเกินไป แล้วตอนนี้ห้องกันแล้วนะพี่น้องเขาเจ้าบ่ทันมาส่งอันนี้บ่สุกซ้ำ ส่งแห่ส่งส่งหิน นะพี่น้องท่าที่เราเฮ็ดมื้อนี้ ก็ประมาณนี้เนาะเราขุดไว้ ขุดไว้ ปกติยามแล้งเราก็ขุดประมาณนี้เนาะให้รถเที่ยว แต่ว่าปีนี้เราเพิ่มคือได้เทปูน ไป ข้ามเหือเมื่อได้บัดนี้พี่น้อง ขี่เหือเมื่อ ดัวไผสตัวนี้ สวัสดีค่ะเมื่อพ่ายว่าเกิดไทย <laughs> เมื่อแต่ว่าหมอนี่ ก็สิมีประมาณประมาณนี้เอาพี่น้อง
เกิบเจ้ามันดักนี่
กิ่งเดียวว่ะ
นี่ใส่
มาก็ขวด
บ่นะเกือบบักอันนั้นหมอตัวนั้น
คอยแล้วค่ะ
นี่นะกิ่งเดียวนี่
คอยนี่
บักหมอมันเอาเกือบข่อยมาถือก็
สองกิ่งบ่นี่
เออเกือบคอยนี่
ขวดหดเทิงเดี๋ยวบ่บนเทิงขวดบ่เจอ ยังในบนเจอมันเจออาการแบบมีคนยุ่งขึ้นไป
ขวดเลยนะแต่นอดบอนไม้
ไปเกือบกินเบียร์ไปถึงทั้งคู่
ตืดตืด
ขวดจึงหอดบอนบอนไม้
อยากกินเยอะอยากกินเยอะนะ
การอยากเครื่องเอาหัวเขาว่า
คือสายเป๊ะคือสาว
ไปกินเบียร์น้ำข่อยจะบ่ได้จ่ายข่อยสายเป้
สายเป๊ะก็ถือว่าเด้
พอใช่ไหมเนี่ยนะอา อันอันนอนนอนยังวะนอนใส่เดือนนะ <laughs>
ให้ไปกดหามันนะ
ตอนตอนนี้มันใหญ่กว่าเก่าเหรอ
ตอนนี้ซ้ำตัวเก่า
มันมาตอนนี้มันใหญ่เก่า
เพราะในนี่เขาเฮ็ดสวนนั่นน่ะเนาะ
ตัวตัวก็เห็นเพื่อนเนาะ
ไปทางกันนะออกเบิดเป็นสีโยดอีกนะ <laughs> ทางออกลายนะ
เคยขี่เนาะค่ะ
อ๋อเขาแห้งเลย
เยี่ยมเลยดิ
ที่กี่เที่ยวอยู่หั่นนะ
กูไม่ต้องว่าจะกี่อาบน้ำ
มาเบิ่ง
หักหัวมันออกไว้หัวมันเจอปูน
ไป
หมายความว่ามันต่ำในปูนทับนะ
เป็นสายเป้แบบเป็นก้อน
ไปสายเป๊ะ ตัวเอามาก่อน
ไป เมื่อ
เอาเสื้อออกแน่ที่ล่ะ
เอา <laughs> จับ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 หลัวจับหลัว เออระวังดึงแล้วตกได้ป่ะเทาะ <laughs> เกือบแล้วเสียอีกครึ่งกิ่งหนึ่ง <laughs> เนี่ยพี่น้องฟังตัวนี้เขายังบอลนะเนาะยังสิเทอีกอยู่
คือกินเดียวก็สุดท้ายวะ
เอาว่าว่าที่เกือบกู
ไป เมื่อ ผักมืออื่นมาเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องมืออื่นต่อ มืออื่นเฮ็ดฝั่งนั้นนะต่อเทแล้วก็ แล้วเนาะ โอ้บอลนี่ หยังเกาะ
แม็กเนี่ยนะ
แม็กนิรนาม
เจือกำลังสินาติกีมานั่งร่มอยู่นี้
ใครสิเป็นสาวพร ให้นั่งร่มสาวเนาะอีนี่เนาะ
กำลังสินาติกีย่าแรงไหนติกีมานั่งร่ม
คักได้ บ่อนนั่งลิ้นใหม่เนาะ เออคักว่ะ
เดี๋ยวที่ถ่ายรูปมันนะ ถ่ายอยู่ผมโทรศัพท์ตัวเองถ่ายไว้ที่กล่องหนากล่องหลัง
ไปถ่ายที่สู บ่าว บ่าวสุกลืมบอกค่านะเนาะพี่น้องเลยขามมาเลยค่า ค่าค่าทรายเนาะพี่น้องค่าทรายแล้วก็ค่าปูนแล้วก็ค่าหินเนาะรวมทั้งหมดแล้วก็เหล็กใบเมียน้ำรวมทั้งหมดแม่นสี่ล้านหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องบ่าวสุกก็ได้ โอนไปให้เพิ่นแต่เนาะพี่น้องบิลบ่าวสุกสิขึ้นแน่นี่เพราะว่าเราใช้ออนไลน์เอานะโทรไปหาเพิ่นแล้วก็ อ่าติดต่อกันทางออนไลน์บ่ได้ไปไปเห็นตัวจริงหั้นนะพี่น้อง ครับบ่าวสุกก็โอนให้เพิ่นทำอิฐหั้นบ่าวสุกเอาทรายสองรถแล้วก็แร่สองรถเนาะบ่าวสุกก็เลยยกเลิกบ่าวสุกโอนไปให้เพิ่นเทื่อแรกหั้นสี่ล้านแปดแสนเก้าสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่าวสุกก็เลยยกเลิกเอาอย่างละรถเนาะเพิ่นก็โอนกลับมาคืนหนึ่งล้านสองแสนเนาะพี่น้องก็เหลือ ที่เราจ่ายไปก็มีแค่สี่ล้านหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ກະ ອ່າ ຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຂອບຄຸນ F C ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວສຸກ ແລະກໍຊາວບ້ານຮ່ວມກັນເທປູນທັງທ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ທ່ຽວງ່າຍໄປສະດວກໃນໜ້າຝົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ກະຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ ກໍຝາກພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວສຸກໂດຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ บ๊ายบาย.